ตอนนี้มาถึงสารคามนะครับผมที่แรกว่าจะไปร้อยเอ็ดต่อแล้วก็กลับนะครับแต่ว่าพอดี ไปเห็นในแผนที่มีสะพานไม้แกดำนะผมก็ยังไม่เคยมาด้วย ก็เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเลยไปดูสะพานไม้แกดำกันดีกว่านะครับผม เป็นการมาครั้งแรกของผมด้วยเหมือนกันเนี่ยข้างหน้านี้นะครับผม อีกไม่ถึง10 โลนะฮะไปตามทางนี้แหละนะฮะ อันนี้ออกมาจากทางสารคามนะครับผม วันนี้ก็มากับ เจ้า GPX โดน นะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งฝึกตั้งสองขามาเมื่อคืนเลยนะเนี่ย พูดแล้วก็ตลกนะเพราะว่าผมก็ตั้งสองขารถไม่ค่อยเป็นนะเขาเรียกอะไรขาตั้งคู่ขาตั้งคู่ เมื่อคืนนี้ไปหาข้อมูลมาว่าเขาตั้งยังไงนะเพราะถ้าตั้งไม่เป็นนี่ตั้งยากมากเลยนะอันเนี้ย แต่พอเราไปอ่านหาข้อมูลมานะตั้งง่ายมากเลยครับผมโอเคครับผมอันนี้จอด จัดของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับไปกันต่อครับ มาถึงสะพานแกดำแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้จอดอยู่ศาลาตรงริมนี้นะครับผมถ้ามองไปตรงนี้จะเห็น นี่ นะครับตรงนั้นจะเป็นสะพานไม้แกดำเนี้ย ลางยาวไปตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงสุดนู่นเลยนะครับผม บริเวณใกล้ๆของตัวสะพานนะจะมีวัด นี่นะมีวัด สูงตระหง่านเลยอยู่นี่นะฮะ ชื่อว่าวัดอะไรเดี๋ยวผมไปดูนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน วัดดาวดึงส์แกดำฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนแล้วกันนะ นี่นะครับตรงนี้สะพานไม้นะ เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นไปไหว้พระก่อนแล้วกันเนาะ นี่ครับผม เข้ามาถึงตรงนี้ค่อยร่มรื่นหน่อยถ้ามองจากตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนให้สูงกว่านี้ก่อนแล้วกัน นี่นะอันนี้เป็นบริเวณถ้าเราอยู่บนวัดดาวดึงส์ที่อยู่ติดกับตัวสะพานไม้แก่ดำนะฮะ เนี่ยถ้าเรามองลงไปจากตรงเนี้ย นี่นะครับเราก็จะมองเห็น สะพานนะฮะนู่นเป็นสุดนู่นเลยนะฮะ แต่สะพานไม้แกดำนี่ผมแนะนำว่าเป็นสถานที่ที่ควรจะมาเที่ยวช่วงเช้าๆนะฮะช่วงเช้าหรือช่วงเย็น อากาศจะดีเพราะมันเป็นลักษณะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่กลางแจ้งนะฮะ ถ้าสถานที่เที่ยวที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยมันจะมีเรื่องแดดเรื่องอะไรเนี่ยค่อนข้างร้อนนะฮะ บ้านเรามันจะร้อน เพราะฉะนั้นถ้าจะมาต้องมาในช่วงที่ อากาศยังเย็นอยู่นะช่วงเช้าช่วงเย็นๆนะ มันอาจไม่ใช่เวลานะผมก็เลยยังไม่ขอเคาะแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นการรบกวน ทางหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะนี่บริเวณวัดที่อยู่ติดสะพานไม้แกดำ อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับผม อันมาถึงก็ช่วงจะ5 โมงจะเที่ยงแล้วนะครับเลยค่อนข้างจะร้อนหน่อย นี่นะฮะวัดดาวดึงส์แกดำนะฮะ เดี๋ยวผมจอดรถไปตรงศาลาแถวนี้นะแล้วก็เดี๋ยว ลองไปเดินดูหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่า อาจจะไม่เหมาะสำหรับการเดินเที่ยวช่วงนี้เท่าไหร่นี่นะทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดิน เดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงทางเข้าก่อนเมื่อกี้ขับเลยมาหน่อยนึงเพราะว่าอยากจะรู้ก่อนว่ารอบๆบริเวณมีพื้นที่อะไรอีกไหมนะ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนู้นก่อน ย้ายมาจอดตรงนี้นะจอดตรงใกล้ๆกับบริเวณที่เราจะเข้าไปข้างในนะ นี่นะครับผม ยินดีต้อนรับสะพานไม้แกดำนี่นะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับผม เป็นบึงตรงนี้เป็นบึงนะเป็นบึงแกดำแล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นสร้างชื่อของตัวแกดำก็คือเป็นตัวสะพานไม้ครับที่เขาทำเดินทอดข้ามผ่าเข้าไปกลางบึงนะครับมันเลยเป็นที่มาของกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะซึ่งตอนเวลาถ้าบัวนะบัวออกดอกสวยๆนะแล้วก็บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆนะฮะมันเลยเป็นบรรยากาศที่คนชอบมาถ่ายรูปนะครับผมบริเวณนี้นะมันได้ บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะเดินผ่าเข้าไปกลางบึงเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูหน่อยนึงแล้วกัน ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> มาสัมผัสบรรยากาศบึงแกดำหน่อย นี่ บึง บัวนะฮะบัวแล้วก็จอกแหนนนะ รอบๆบริเวณช่วงนี้จะค่อนข้างหนาแน่นหน่อยนะแล้วก็น้ำค่อนข้างสูงด้วยเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะผม เดินไปเดี๋ยวจะแจ็คพอตตกบางส่วนก็ไม้จะค่อนข้างกรอบเหมือนกันนะถ้าใครมาเที่ยวก็ให้ระวังนิดนึงแล้วกัน บางจุดนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นสะพานที่ลักษณะเหมือนกับทำมานานแล้วนะครับผมเพราะว่า มีลักษณะว่าบางส่วนก็มีผุกร่อนบ้างนะแต่โดยรวมก็ยังแข็งแรงอยู่นะถ้าเดินกันมาเดินเที่ยวกันไม่กี่คนก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมน่าจะรับน้ำหนักได้อยู่สบายๆนะฮะ นี่นะครับ อ้าวนะครับผม เก็บบรรยากาศหน่อยอันนี้คือที่สะพานไม้แกดำนะครับผม มาถึงแล้วสะพานไม้แกดำครับผมโอเค อันนี้อยู่ที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่า กีก็มีขับรถตามกันมาอยู่บางคนนะผมเพราะว่าจริงๆได้เป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะผมคนน่าจะมาถ่ายรูปแล้วก็มาชมวิวกันที่บึงนะครับ แต่ว่าเห็นเขาว่ามีร้านส้มตำร้านข้าวร้านน้ำด้วยเดี๋ยวผมไปดูกันอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับจริงๆมาทดสอบโชคหลังของมอเตอร์ไซค์นะฮะว่าเปลี่ยนและมีสภาพเป็นยังไง แล้วก็พอดีมีสะพานไม้แกดำที่ผมก็ยังไม่เคยมา ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวพร้อมกันไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ